พบกับเราทีมทนายความดอกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทีมดอกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้นะครับก็จะมีหัวข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการไอจามใส่หน้าคนอื่นนะครับ เป็นความผิดทางกฎหมายนะครับก็อย่างที่เราทราบข่าวนะครับก็มีแพทย์นะฮะท่านหนึ่งท่านก็โพสต์ข้อความผ่านเพจ a c e b o o k นะครับถึงการทำงานของเจ้าที่นะครับหลังจากถูกผู้ป่วยขู่นะครับและไอจามใส่หน้านะครับและยังมีคลิปนะครับผู้ชายคนหนึ่งที่นะครับทำอะไรที่สกปรกในลิฟต์นะฮะรวมถึงกรณีที่มีผู้หญิงชาวจีนนะครับ บ้นแน้มลายใส่บ่อรถอะไรต่างๆนะครับก็อย่างที่เราทราบนะฮะปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีนะฮะว่าประเทศไทยแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกนะครับมีโรคระบาดจากไอตัวไวรัสโควิด COVID -19 นะฮะซึ่งผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยเป็นจำนวนมโหาาลนะครับซึ่งนะครับไอตัวเชื้อไวรัสโควิด COVID -19 เนี่ยสามารถแพร่เชื้อติดต่อกันจากคนสู่คนได้นะฮะ โดยการสัมผัสทางสารคัดหลังที่มีอยู่ในร่างกายนะครับก็คือเช่นน้ำมูกนะครับน้ำลายและเสมนหักเป็นต้นนะฮะดังนั้นนะครับการที่คนไข้เนี่ยจงใจอามไอจามนะครับใส่หน้าแพทย์พยาบาลหรือผู้อื่นนะครับรวมถึงบ้วนน้ำลายใส่นะครับผู้อื่นแล้วก็บ้วนใส่บริเวณซับนนฮะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติ โรคติดต่อนะครับซึ่งมีโทษปรับเนี่ยไม่เกินสองหมืนบาทนะครับแล้วนะครับยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับก็คือโทษปรับอีกนะครับหนึ่งหมืนบาทและจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับหากกรณีที่แพทย์หรือพยาบาลนะครับหรือผู้อื่นต้องเจ็บป่วยนะครับเพราะไอจามและการบุญทำลายครั้งนั้นนะครับ ผู้กระทำผิดนะฮะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้านะครับโทษจำคุกนะครับก็คือสองปีปรับสี่หมืนบาทหรือสองเก้าเจ็ดนะฮะโทษจำคุกเนี่ยตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีนะครับปรับหนึ่งหมืนถึงสองแสนบาทนะครับและนะครับกรณีความเจ็บปวดนะครับถ้าเกิดทำให้แพทย์พยาบาลหรือผู้อื่นต้องเสียชีวิตจากเชื้อดังกล่าวนะครับ ก็เป็นความผิดนะครับตามมาตรา290นะฮะซึ่งมีโทษจำคุกเนี่ย3-15ปีเลยนะครับนอกจากนี้นะครับแม้ว่าท่านจะไม่มีเจตนาบ้วนน้ำลายหรือเสมหะใส่ผู้อื่นก็ตามนะครับแต่ควรนะครับบ้วนน้ำลายหรือเสมหะเนี่ยลงในสถานที่ที่เหมาะสมดีกว่านะฮะเนื่องจากอะไรการบ้วนน้ำลายหรือเสมหะลงบนถนนหรือพื้นรถหรือพื้นเรือโดยสารนะครับ มีความผิดตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับซึ่งมีโทษนะครับปรับเป็นเงิน2,000บาทนะครับสถานการณ์โลกนะครับระบาดครั้งนี้เนี่ยจะยุติลงได้นะครับก็คงไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าที่เพียงฝ่ายเดียวนะฮะหากแต่พวกเราประชาชนทุกคนนะครับควรให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ด้วยเช่นนะครับ ไม่พาตัวเราเองนะครับไปสถานที่สุกเสี่ยงต่อการติดโรคนะครับสังเกตอาการของตัวเราเองนะครับและคนรับข้างอยู่เสมอนะครับปฏิบัติตามนะครับคําสั่งของเจ้าที่นะครับและให้ความร่วมมือกับเจ้าที่นะครับเพื่อนะครับช่วยกันลดนะฮะการแพร่ระบาดของโรคและง่ายต่อการควบคุมของเจ้าที่หากท่านนะครับไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกําลังใจนะครับ ทางสะพานในความของพวกเราช่วยเหลือท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดรกเตกิศักดิ์ในติบัณฑิตไทยทนายวิธีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ